การสงเคราะห์เทวดา ทรงตรัสแก่สุนีทะและวัสสการะมหาอมาตย์ ภายหลังจากที่พระองค์ได้ฉันของเคี้ยว และของฉันอันประณีต ที่ทั้งสองได้ถวายด้วยมือของตนแล้ว ด้วยคาถาว่า บุรุษชาติบัณฑิต ย่อมสำเร็จการอยู่ในที่ใด พึงเชิญท่านผู้มีศีล ผู้สำรวมและประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริโภคในที่นั้น ควรอุทิศทักขิณา เพื่อเทวดาผู้สถิตอยู่ในที่นั้นที่นั้น เทวดาเหล่านั้น อันบุรุษชาติบัณฑิต นับถือ บูชาแล้ว ย่อมนับถือบูชาตอบ แต่นั้นย่อมอนุเคราะห์บุรุษชาติบัณฑิตนั้น ประหนึ่ง เปรียบดุจมารดาอนุเคราะห์บุตร บุรุษผู้อันเทวดานั้นอนุเคราะห์แล้ว ก็ย่อมถึงความเจริญทุกเมื่อ ดังนี้แล